สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะพามาดู หัวอีรอกนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าอายุของต้นอีรอกเนี่ยนะครับมีอายุประมาณสักกี่ปีนะครับ จะตายหรือเปล่านะครับปลูกไว้หลายปีนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับก็จะเล่าให้ฟังนะครับตามที่ผมมีประสบการณ์ในการปลูกมานะครับ อันนี้หัวอีรอกอายุประมาณ น่าจะ สี่ สี่ถึงห้า ปีได้นะครับ นะครับก็จะมีลักษณะ ของผิวของหัวเนี่ยจะค่อนข้างจะ เต่งตึงนะครับ หลังจากนั้นประมาณปีที่หกถึงปีที่แปดนะครับ อีรอกเนี่ยหัวของอีรอกเนี่ยนะครับก็จะเริ่มฝ่อนะครับจะเริ่มฝ่อเดี๋ยวเอาอันนี้ให้ดูนะครับเห็นชัดเจนดี นะครับ ก็จะเริ่มฝ่อ นะครับดูลักษณะของผิวนะครับ นะ จะไม่จะไม่เน่าทันทีนะครับนะลักษณะของหัวอีรอกจะค่อยๆฝ่อ แล้วก็จะสร้างหัวใหม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ อ่าอันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นหัวของอีรอกหัวเดิมนะครับ นะก็จะแห้งเหี่ยวฝ่อไปเรื่อยๆนะครับนะจะไม่เน่านะครับไม่เน่า นะครับ แล้วก็จะเกิดหัวใหม่ขึ้นมานะครับฉะนั้นการปลูกอีรอกเนี่ย อายุของอีรอกเนี่ย ก็จะวนไปเรื่อยๆครับตามอายุของหัวนะครับ ไม่ตายนะครับก็จะจะวนไปเรื่อยๆนะครับ พอถึงอายุสักประมาณสักหก หกถึงแปดปีเนี่ยนะครับ นะหัวอีรอกก็จะฝ่อแล้วก็จะสร้างหัวใหม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวให้ดูหลายๆหัวนะครับ อันนี้หัวใหญ่ๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเริ่มฝ่อนะครับเริ่มผุ นะอันนี้นะปลวกนะครับเมื่อวานขุดมามีมีปลวกด้วยนะครับ นะสังเกตเขาจะสร้างหัวใหม่ขึ้นมานะครับ เนาะ ก็จะมีหัวใหม่ขึ้นมาทดแทนเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นอีรอกก็จะจะไม่ตายหรอกนะครับนะที่ เพื่อนๆนะครับที่ซื้อหัวจากผมไปนะครับปลูกไว้ก็จะจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเนาะถ้าหัวมันฝ่อแล้วก็เขาก็จะสร้างหัวใหม่ขึ้นมานะครับ อันนี้กำลังฝ่อเดี๋ยวที่ผมให้ดูนะครับ สังเกตนะครับก็จะเริ่มสร้างหัวใหม่ขึ้นมาแล้วก็จะมีต้นนะครับ มีต้นที่ขึ้นจากหัวใหม่นะครับ นะการฝ่อของหัวอีรอกเนี่ยจะจะฝ่อจาก เขาเรียกอะไรด้านบนนั้นนะตรงโคนหัวเนี่ยนะครับนะ แล้วก็มาส่วนด้านล่างนะครับสังเกตด้านล่างยังผิวยังเต่งตึงอยู่นะครับยังไม่ค่อยฝ่อเท่าไหร่นะครับก็จะสร้างหัวใหม่ขึ้นมาสังเกตด้านล่างตรงนี้ ด้านล่างตรงนี้ก็เป็นหัวใหม่นะครับนะ อ่าเป็นหัวใหม่ขึ้นมานะครับ สามารถเอาไปไปแยกปลูกได้เลยนะครับเนี่ยนะครับ นะสามารถแยกปลูกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเนี่ย ที่จริง ใช้มีดตัดเนาะเดี๋ยวผมใช้มือแหละ นะครับ นะดูนะครับตรงที่ฝ่อเนี่ยนะครับจะค่อนข้างจะเหนียวเหนียวนะครับ นะผมใช้มือบิดเลยนะครับบิด อ่ามาดู เนื้อของ อีรอกกันได้เจอเห็นเนื้อกันด้วยวันนี้นะครับนะตรงเนี้ย เอาไปปลูกได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะแทงลำต้นขึ้นมานะครับวิธีปลูกเราก็ปลูกด้านนี้แหละลงนะครับ นะให้หัวข้างบนตรงนี้นะเอา ขึ้นอยู่ข้างบนนะครับจะได้ แทงหน่อขึ้นมาได้นะครับอย่างเงี้ยไม่ตายนะครับนะ บางคนก็ใช้อะไรเนี่ยปูน ปูนที่เขาใช้เคี้ยวหมากอะไรเนี่ยนะครับมา มาทามาป้ายนะครับแล้วก็นำไปปลูกลงดินนะครับ นะทีนี้มาดูต้นต้นใหญ่นะครับ ต้นเนี้ย ก็เป็นต้นที่เกิดจากการฝ่อของหัวอีรอกนะครับ นะแล้วก็สร้างหัวใหม่ขึ้นมาต้นนี้สูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับเดี๋ยวผมให้ดูความยาวนะครับ ความยาวความสูงนะครับความสูงของ ของต้นอีรอกนะครับผมวัดดูแล้วได้ประมาณเมตร เมตรสิบ สิบกว่าเซนนะครับนะ เดี๋ยวให้มาดูนะครับตรงนี้นะครับก็คือ จุดที่เกิดหัวใหม่ขึ้นมานะด้านข้างตรงนี้เป็นหัวที่ฝ่อฝ่อแล้วนะครับแต่ยัง ยังไม่แห้งหมดนะครับนะสังเกตตรงตรงปลายตรงนี้นะครับ ก็ยัง ยังมีสีค่อนข้างที่จะสดอยู่นะครับนะ ฉะนั้นอีรอกไม่ตายนะครับปลูกไว้กี่ปีก็ไม่ตายนะครับแต่หัวของอีรอกก็จะ สลับ สับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ นะครับจากหัวเดิม พออายุถึงประมาณสักหกปีเนี่ยเขาก็จะฝ่อฝ่อแล้วก็สร้างหัวใหม่มาเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่มีอีรอกกินนะครับถ้าใครปลูก โตถึงขั้นมีหัวแล้วเนี่ยนะครับ นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ